สวัสดีท่านคณะกรรมการการคัดเลือกรางวัล ประเภทสื่อนวัตกรรมและการจัดการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำเสนอผลงานสื่อนวัตกรรมและการจัดการเรียนรู้ เวดแบดล ประวัติส่วนตัวผู้จัดทำ นางสาว Amita Hapikui จบการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาศาสตร์ ครุศาสตรมหาบัณฑิต พุทธบริหารการศึกษา ตำแหน่งครู รายวิชาที่สอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดท้าวอู่ทอง นางสาวสรัญญาบุญกุศล จบการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต คณิตศาสตร์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง รายวิชาที่สอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดท้าวอู่ทอง หลักการจากรายวิชา รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน เรื่อง เปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนและเรียงลำดับจำนวนนับ มาตรฐานตัวชี้วัด ค หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติการดำเนินการและการนำไปใช้ ตัวชี้วัด ป สองทับสอง เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ โดยใช้เครื่องหมาย เท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า ป สองทับสาม เรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ ตั้งแต่ สามถึงห้า จำนวนจากสถานการณ์ต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนได้ ความสำคัญในการสร้างนวัตกรรม นวัตกรรมมีความสำคัญต่อการศึกษาหลายประการ ทั้งนี้เนื่องจากในโลกยุคโลกาภิวัตน์ มีการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความก้าวหน้าทั้งด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศการศึกษาจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากระบบการศึกษาที่มีอยู่เดิม เพื่อให้ทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการศึกษาบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษาจึงจำเป็นต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาที่จะนำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการศึกษาในบางเรื่อง การพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย การผลิตและพัฒนาสื่อใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อตอบสนองการเรียนรู้ของมนุษย์ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยระยะเวลาที่สั้นลง การใช้นวัตกรรมมาประยุกต์ในระบบการบริหารจัดการด้านการศึกษาก็มีส่วนช่วยให้การใช้ทรัพยากรการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุตามเจตนารมณ์ดังกล่าว จึงได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ โดยศึกษารายงานผลการประเมินตนเอง Self Assessment Report เอส เอ อาร์ ของโรงเรียนวัดท้าวอู่ทอง ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ในหัวข้อที่ หนึ่ง มีความสามารถในการอ่าน การเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในแต่ละระดับชั้น และหัวข้อที่ สอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาอยู่ในระดับดี ซึ่งสามารถพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้สื่อนวัตกรรมประเภทบอร์ดเกมในการจัดการเรียนรู้ได้ การออกแบบสื่อนวัตกรรม ผู้จัดทำได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้สื่อและนวัตกรรมประเภท บอร์ดเกม Word Battle ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งมีความสนุกสนานสามารถเชื่อมโยงความรู้ เนื้อหาจากบทเรียนเพื่อมาใช้แก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าในเกม ส่งเสริมการสร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ มีการประยุกต์ใช้ทักษะและสะท้อนการเรียนรู้ของตนเองได้ โดยมีการพัฒนารูปแบบ กติกาการเล่นให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน และสอดคล้องกับตัวชี้วัดตามหลักสูตรการศึกษา โดยมีขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมดังนี้ การออกแบบสื่อนวัตกรรม ออกแบบเกมเป็น Party Game ที่เน้นเล่นเป็นหมู่คณะ หรือเล่นกันในกลุ่มเพื่อน กำหนดเงื่อนไขและกติกาของเกม บอร์ดเกม Word Battle เป็นเกมที่ต้องแข่งขันกัน กำหนดว่าใครสามารถเก็บการ์ดได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ โดยผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น กำหนดธีมของเกมและอายุผู้เล่น บอร์ดเกม Word Battle มีธีมของเกมคือการเปรียบเทียบน้ำหนักโดยเฉลี่ยของสัตว์แต่ละชนิดตามที่ระบุในการ์ด ซึ่งเกมนี้เหมาะสมกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง อายุ เจ็ดถึงแปด ปี กำหนดกลไกของเกมจะมีการหยิบการ์ดเพื่อให้ผู้เล่นมีการ์ดครบ ห้า ใบทุกครั้ง หลังจากจบการเล่นของตนเองในแต่ละครั้ง กำหนดส่วนประกอบของบอร์ดเกมได้แก่ การ์ดและกระดานเกม ออกแบบการ์ดเกม โดยใช้โปรแกรม Canva พิมพ์การ์ดและกระดานเกม ทักษะที่จะเกิดกับผู้เรียนซึ่งผู้เรียนจะเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม สาม อาร์ และ สี่ ซี หนึ่ง สาม อาร์ ได้แก่ Reading การอ่าน Writing การเขียน Arithmetic การคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ สอง ทักษะสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี Critical Thinking มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาได้ Communication มีทักษะการสื่อสาร Collaboration มีความร่วมมือ Creativity มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ วิธีการเล่นเกม หนึ่ง การเตรียมบอร์ดเกมสำหรับเริ่มเล่น ทำการสับกองการ์ดทั้งหมดแล้วแจกให้ผู้เล่นแต่ละคนคนละ ห้า ใบ จากนั้นวางที่เหลือไว้เป็นการ์ดกองกลางบนกระดาน และวางกระดานที่มีตัวเลขเรียงกันเป็นวงกลมตรงกลางโต๊ะ สอง ในแต่ละรอบของผู้เล่น ผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถวางการ์ดบนมือลงมากี่ใบก็ได้ แต่ต้องเป็นการ์ดสัตว์ชนิดเดียวกัน วางลงไปในเขตของวงกลมที่มีเลขตรงกับการ์ดนั้น สาม หลังจากลงการ์ดแล้ว ถ้าการ์ดที่เราลงทำให้สัตว์ชนิดนั้นมีตั้งแต่สามตัวขึ้นไป เราจะสามารถทำให้สัตว์ที่มีเลขต่ำกว่าในลำดับถัดไปที่ใกล้ที่สุดกลัวได้ และจะได้เก็บการ์ดสัตว์ในตัวเลขนั้นทั้งหมดมาเป็นคะแนน สี่ หลังจากวางการ์ดทุกครั้งจะต้องทำการจั่วการ์ดจากการ์ดกองกลางกลับมาให้เป็นห้าใบ เหมือนเดิมทุกครั้ง ห้า ผู้เล่นคนถัดไปเริ่มเล่น และผลัดกันวางการ์ดและเก็บการ์ดมาเป็นคะแนนไปเรื่อยๆ หก เกมนี้จะมีกฎพิเศษเพียงหนึ่งข้อคือ การ์ดกบหมายเลขหนึ่ง สามารถทำให้การ์ดช้างหมายเลขสิบสองกลัวได้ และเก็บการ์ดช้างมาเป็นคะแนน เจ็ด การจบเกม เมื่อเล่นจนการ์ดกองกลางหมด ผู้เล่นทุกคนจะนับคะแนนจากการ์ดสัตว์ที่เราทำให้กลัวได้ คือการ์ดที่เก็บมาระหว่างเกม โดยการ์ดแต่ละใบจะมีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนน ผู้เล่นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ความสร้างสรรค์และคุ้มค่าของนวัตกรรม บอร์ดเกม Word Battle เป็นนวัตกรรมที่พัฒนามาจากบอร์ดเกม ประเภท Party Game ที่เน้นเล่นเป็นหมู่คณะ หรือเล่นกันในกลุ่มเพื่อนอาศัยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พัฒนาบอร์ดเกมให้เหมาะสมกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน มีเนื้อหาตรงตามตัวชี้วัดของหลักสูตร เกิดประโยชน์มากมายต่อผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง ช่วยพัฒนาศักยภาพ และความสามารถสูงสุดของผู้เรียน สอง ช่วยขยายขอบเขตความรู้และโลกทัศน์ทางวิชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ช่วยลดปัญหาเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล สี่ ช่วยเปิดโอกาสทางการเรียนให้กับผู้เรียนอย่างทั่วถึง ห้า ช่วยให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ หก ช่วยให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้ฝึกทักษะการเรียนรู้ด้านต่างๆเพิ่มเติม อันได้แก่ทักษะการอ่าน การเขียนการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ การคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การแก้ไขปัญหา การสื่อสาร การร่วมมือ และการคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังมีความแปลกใหม่น่าสนใจ เกิดความสนุกสนาน รวมทั้งพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียน ตรงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม ผลที่เกิดกับผู้เรียน ทักษะการสื่อสาร Communication มีการสื่อสารระหว่างผู้เล่นภายในทีมเพื่อวางแผนการเล่นเกมในแต่ละรอบ และสื่อสารระหว่างทีมในการดำเนินกิจกรรม เจรจาต่อรอง ฝึกให้ผู้เรียนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น ซึ่งช่วยพัฒนาทักษะการเลือกใช้ข้อมูลและทักษะการให้เหตุผล ทักษะการอ่านและเขียน Reading and Writing ในการ์ดเกมจะประกอบไปด้วยคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่งช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านการอ่าน reading และให้ผู้เรียนได้จดคำศัพท์จากการ์ดลงสมุดเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านการเขียน writing ทักษะการคำนวณทางคณิตศาสตร์จากกติกาการเล่นเกม ผู้เล่นต้องวางการ์ดสัตว์ที่มีค่าตัวเลขมากกว่าที่มีวางอยู่ก่อนหน้าให้ครบ สาม ใบ จึงจะสามารถเก็บการ์ดที่มีค่าตัวเลขต่ำกว่ามาเป็นคะแนนได้ ผู้เรียนต้องสามารถเปรียบเทียบค่ามากกว่าน้อยกว่าของตัวเลขได้ ทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ แก้ไขปัญหาจากเกมการเล่น ผู้เล่นต้องอาศัยการวางแผน การคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีเหตุมีผลในการวางการ์ดในแต่ละรอบ เพื่อให้ทีมของตนเองได้คะแนนในรอบนั้นๆ และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ในสถานการณ์ที่ผู้เล่นทีมอื่นวางการ์ดแล้วทำให้การ์ดในกระดานผิดจากที่วางแผนไว้ ทักษะการร่วมมือในสถานการณ์ที่เล่นเป็นทีม ผู้เล่นจะต้องมีทักษะการร่วมมือกันของผู้เล่นในทีม ช่วยกันคิดวางแผนในการวางการ์ดให้การวางการ์ดแต่ละครั้งเป็นประโยชน์และสามารถทำคะแนนให้กับทีมของตนเองได้ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ผู้เล่นจะมีทักษะการคิดสร้างสรรค์ โดยจะเริ่มต้นจากความคิดใหม่ๆ การหาแนวทางใหม่ๆ ในการวางการ์ดเพื่อให้ทีมของตนเองได้คะแนนมากที่สุด โดยใช้ความคิดที่หลากหลาย อาจจะคิดจากข้อบกพร่องในการวางการ์ดแล้วเสียคะแนน มองปัญหาที่เกิดขึ้นทุกด้าน และหาข้อสรุปที่เหมาะสม ข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรสร้างจำนวนการ์ดเกมให้เหมาะสมและเพียงพอกับจำนวนผู้เล่น สอง สามารถปรับขนาดของการ์ดและกระดานให้เหมาะสมกับขนาดตัวของผู้เรียน สาม สามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาได้ตามบทเรียนที่สอน และบริบทของผู้เรียน ข้อควรระวังในการนำผลงานไปประยุกต์ใช้ รวมทั้งแนวทางการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม หนึ่ง ควรคำนึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนในการจัดทีมแข่งขัน สอง เปิดโอกาสให้ผู้เล่นในทีมได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็น การวางแผนการวางการ์ด สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมค่ะ